โอ้ใส่งามคักเว้ยตัวนี้ นี่ ใส่สวยๆเลยนะครับปลาเริ่มสาวแล้วครับทีนี้ไหลลงมาจากโน่นนั่นครับนะเห็นไหมครับ เลยน้ำตกมาละนี่น้ำตกอยู่ตรงนี้นะครับนี่อ่า มาลุ้นเบิ้งว่าสิได้จักโตครับนั่นแหละเชือกครึ่งตะกร้านั่นแหละครับ กว่าจะเห็นตัวปลาอ่ามาลุ้นกันเบิ้งมันคือดึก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 ในมืออยู่ตัวบางหันนะอ่ามาลุ้นกันครับ ใจเย็นๆได้ลุ้นได้ลุ้นแน่กับแม่น้ำโขงนะครับอุบลราชธานี มาแล้วครับหินถ่วงมาแล้วนี่ก้อนแรกมามาลุ้นปลากันครับ
น่าน่าน่า
น่านมาแล้วตัวแรกนี่สวยงามเลยทีเดียวครับนี่เป็นไงครับแม่น้ำโขงลึกๆเชี่ยวๆกว้างๆนะครับนี่กับปลาสายยูนะครับนี่นี่นี่แหละครับด้วยเหยื่อตกปรากฏสูตรเย็นตะวันแดงนะครับนี่นี่เหยื่อครับอ่ะมาลุ้นตัวที่สองเอาตัวที่สองมาอีกแล้วครับนี่เป็นไงครับปลาแม่น้ำโขงสดๆนะครับนี่อ่านี่กับแม่น้ำโขงกว้างๆใหญ่ๆลึกๆนะครับนี่ต้องใช้ความชำนาญเป็นพิเศษว่าปลามันจะอยู่ตรงไหนนะครับอ่ะตัวที่สามมาแล้วนี่อ่ะหมานแล้วเว้ยมื้อนี้
ตัวที่สามเลย
<coughs> เอามาลุ้นเบิ่งพี่น้องสิได้จักโตสามโตแล้วครับเนี่ยเห็นไหมอ่านี่แหละครับสามตัวติดกันแล้วอ่าตัวที่สี่ฟาวครับมาลุ้นกันต่อไปสิได้จักโตครับได้การได้การลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับนี่แม่น้ำโขงกว้างๆใหญ่ๆลึกๆเราไม่รู้ว่าปลามันอยู่ตรงไหนนะครับเราก็ไหลไปเรื่อยตอนนี้เรือก็ไหลอยู่นะครับนี่เห็นไหมเดี๋ยวให้ดูเรือไหลไปตลอดนะครับนี่โน่นน้ำตกอยู่โน่นสามตัวแล้วอ้าวตัวที่สี่มาแล้วนี่เจ็มเลยครับพี่น้องสี่ตัวแล้วได้การอยู่ได้เนอเหยื่อน่ะเนาะเอออ้าวตัวที่ห้ามาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ตัวสวยเลยครับตัวนี้นี่เป็นไงเออตัวที่ห้าครับนี่
สุดยอดสุดยอดเหยื่อตะวันแดง
น่านเป็นไหนของแท้กันยังวันนี้อันนี้ใสสวยเลยนะครับเท่าแขนเด็กน้อยเลยอ่าห้าตัวแล้วอ่ะลุ้นกันต่อไปอ้าวตัวที่หกมาแล้วนี่ได้การได้การหกตัวแล้วอ่า ตัวที่เจ็ดมาอีกแล้วอุ้ยใสสวยเลยครับตัวนี้นี่ ออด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 เลย ตัวที่เจ็ดแล้วครับนี่ เจ็ดตัว ต้องใช้ความชำนาญเป็นพิเศษเด้อนี่เด้ออ่า เจ็ดตัวแล้ว เราต้องดูร่องน้ำนะครับ นู่น น้ำตกอยู่ฝุ่นพี่น้องเอ้ยไหลมาเรื่อยๆได้นี่เรือนี่ถอยหลังมาเรื่อยนี่ เจ็ดตัวแล้วครับ อ้าวตัวที่แปดมาอีกแล้ว โอ้มันเว้ยพี่น้องแบบนี้ <coughs> แปดตัวแล้วนี่
ตัวที่เก้า
อ้าวตัวที่เก้าอุ้ยตัวนี้ใส่สวยไว้นี่ เก้าตัวแล้วครับนี่อ่า กับเหยื่อตกปลากดสูตรเย็นตะวันแดงนะครับแล้วก็ตะวันแดงน้อยนะครับอ่า ใช้ได้ทั้งสองสูตรนะครับ เหยื่อตกปลา เก้าตัวแล้วเนาะ
อืม ตัวที่สิบ
อ้าวตัวที่สิบมาลุ้นตัวที่สิบนี่ตัวที่สิบมาแล้วครับ <laughs> สุดยอดขนาดพี่น้องภาษายังปลากดสิบกิน นี่ขนาดน้ำโค้งลึกๆเฉียวๆเด้อนี่เด้อเหยื่อยังเหนียวครับ สิบตัวแล้ว อ่าลุ้นกันไปเพื่อนๆครับสิได้จักโต สายนี่ สิบตัวแล้ว โอ้แจ่มเลยครับพี่น้อง
ตัวที่สิบเอ็ด
อ่ะตัวที่สิบเอ็ดมาแล้วอ่ะ แจ่มเลยครับ สิบเอ็ดตัวแล้วนี่ ตัวเท่าแขนเด็กน้อยนะครับอ่ะสิบสองมาแล้วนี่ดูดูดูอู้ตัวนี้ใสสวยเลยครับนี่เป็นโลเลยครับนี่ เป็นไงนี่ เต็มกำมือเลย ตัวที่สิบสอง สิบสองตัวแล้วครับมาลุ้นเด้อพี่น้องเด้อสิได้จักโตสายนี่ นี่ ใหญ่สุดเลยครับนี่ พี่บิ๊กเลยไซส์เป้งเลยอ่า สิบสองตัวแล้ว ลุ้นกันไปเพลินๆเด้ออ่า อ่ามาลุ้นตัวที่สิบสามเบิ่งดูมานบ่ จะมาอีกไหม โอ้ใส่งามคักเว้ยตัวนี้ นี่ ใส่สวยๆเลยนะครับปลาแม่น้ำโขงสดๆนี่ เป็นไงตีงบ่ สิบสองตัวแล้ว ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ อ่าขออีกสักตัวได้ไหม
โอ้สายของของหันสุดท้าย
เนาะ
อืมของ
อ่า จังว่าอยู่ตัวเขาดึงอยู่หั่นน่ะเนาะเออตัวมันดึงยืดยืดยืดแห้งได้ตัวใหญ่ได้ตัวน่ะเออ แต่ตอนมันของมันขาดนะ